สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมวันนี้หมอไวเปิดคำทำนายให้กับชาวราศีพิจิกนะครับแบบเจาะลึกนะครับผมในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะเกิดเรื่องอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็จะปังยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยครับราศีพิจิกนะครับคือผู้ที่เกิดในวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับถึงวันที่สิบห้าธันวาคมนะครับคราวนี้พอมาเจาะลึกในดวงชะตาในเดือนสิงหาคมนี้นะครับผมดาวดาวอังคารนะครับผมเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีพิจิกนะครับแล้วก็อิทธิพลของดาวพฤหัสก็ยังโคจรเป็นราชาโชคอยู่นะครับในเรือนของราศีเมษส่งผลทำให้ชาวราศีพิจิกนะครับผมมีความตั้งใจนะครับแล้วก็พยายามที่อยากจะสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตนะครับรวมไปถึงในเรื่องของตัวธุรกิจกิจการขยับขยายนะครับคราวนี้ในเดือนนี้นะครับผมจะเป็นเดือนที่ลุ้นๆนะครับผมว่าเราจะมี โอกาสใหม่ๆไหมมีโปรเจกต์ใหม่ไหมหรือได้รับการ support จากเจ้านายก็ได้นะครับหรือว่าคนที่สามารถช่วยเหลือนะครับอุปถัมภ์กันได้ทำให้งานนี้ครับปังขึ้นมาและมีเงินก้อนเข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะมาพิจารณาดาวอังคารก่อนนะครับเนื่องจากดาวอังคารเนี่ยตอนนี้โคจรไปอยู่ในตำแหน่งเรือนกัมมะนะครับผมของชาวราศีพิจิกแล้วนะครับซึ่งการที่ดาวอังคารนี้โคจรไปในเรือนกัมมะก็ส่งผลทำให้ในเดือนสิงหาคมนี้ชาวพิจิกนะครับผมมีเกณฑ์ที่จะมีงานเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ ดาวศุกร์เนี่ยครับผมจะกำลังโคจรเดินถอยหลังนะครับผมเข้าไปสู่เรือนสุภะนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมเป็นต้นมานะครับดาวศุกร์เนี่ยตกตำแหน่งที่เป็นเรือนปัตตนิและเป็นเรือนวินาศของชาวราศีพิจิกนะครับเลยทำให้ชาวพิจิกเนี่ยหลายคนที่คาดหวังลุ้นรอคอยนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเงินแล้วก็การงานนะครับยังรู้สึกเหมือนทำไมเรายังไม่ได้นะครับเขายังไม่ตอบตกลงสักทีหนึ่งหรือเกี่ยวกับเรื่องของลูกค้าทำไมลูกค้าช่วงนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเมื่อดาวศุกร์ย้ายนะครับเข้าไปตำแหน่งราชาโชคนะครับผมประมาณวันที่เจ็ด นะครับสิงหาคม ดาวศุกร์จะโคจรกลับไปในเรือนราศีกรกฎอีกครั้งนะครับถึงแม้ว่าเป็นการโคจรถอยหลังนะครับแต่ว่าเป็นการถอยหลังเพื่อเข้าไปในจุดของราชาโชคเลยทำให้หลังจากวันที่เจ็ดมีโอกาสนะครับเด่นในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ความก้าวหน้านะครับมีข่าวดีให้กับชาวราศีพิจิกอย่างแน่นอนนะครับแล้วใครที่คาดหวังในเรื่องของงานแล้วก็โปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับชาวราศีพิจิกในช่วงวันที่สิบเจ็ดนะครับสิงหาคมนะครับดาวอาทิตย์จะโคจรโคจรไปเป็นเกษตรในเรือนการงานให้กับชาวราศีพิจิกนะครับเพราะฉะนั้นเรา mark ไว้นะครับวันที่เจ็ดนะครับรอลุ้นนะครับว่ามีโอกาสไหมในเรื่องของการเงินนะครับแล้วก็ ลูกค้านะครับส่วนวันที่สิบเจ็ดนะครับลุ้นเรื่องงานนะครับผมว่าจะมีข่าวดีเรื่องงานยังไงนะครับเพราะว่าในช่วงที่ดาวอาทิตย์เนี่ยครับเรือนการงานไปโคจรเล็งกับดาวเสาร์นะครับซึ่งเป็นตำแหน่ง ดาวเสาร์นี้ไปอยู่ในเรือนราหูนะครับเป็นคู่ธาตุไฟนะครับก็จะส่งทำให้กำลังเรื่องงานของราศีพิจิกนะครับปังขึ้นมานะครับแล้วราศีพิจิกเนี่ยให้เน้นการไหว้บูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับก็จะยิ่งช่วยทำให้เรื่องงานของคุณเนี่ยสำเร็จยิ่งขึ้นมากๆนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือราศีอื่นเนี่ยคือเขาได้ความสำเร็จกันไปเยอะแล้วเหมือนกันนะครับแต่ทำไมราศีพิจิกเนี่ยถึงรู้สึกว่าตัวเองแบบได้ช้านะครับยังไม่มาสักทีหนึ่งเนี่ยด้วยเหตุผลที่ว่าดาวพฤหัสนะครับซึ่งเป็นตำแหน่งของเรือนการเงินนะครับแล้วก็เป็นอิทธิพลของปุตตะนะครับเรือนปุตตะเนี่ยเขาจะแปลว่าการกำเนิดเกิดใหม่นะครับแล้วก็เรือนการเงินของชาวพิจิกเนี่ยไปตกตำแหน่งอรินะครับเป็นราชาโชคแต่การที่ดาวการเงินนะครับแล้วก็ดาวความสำเร็จไปตกตำแหน่งอริเนี่ยมันแปลว่าเราต้องใช้ความพยายามก่อนนะครับถึงจะได้แต่บทบทจะได้เนี่ยก็จะได้แบบตูมตามเพราะชาวราศีพิจิกนะครับมีอิทธิพลของดาวการงานที่เด่นแล้วก็เป็นแสงให้กับตัวเองนะครับเป็นดาวอาทิตย์เลยทำให้ช่วงจังหวะที่จะพีคขึ้นมานะครับก็จะพีคแบบสุดๆนะครับรอดูนะครับในช่วงปลายปีนี้นะครับพิจิกค่อนข้างปังมากๆนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพิจิกนะครับสวัสดีนะครับผมทุกท่านที่เกิดในราศีธนูนะครับวันนี้หมอไวท์เปิดคำทำนายดวงนะครับแบบเจาะลึกพิเศษให้กับชาวราศีธนูแบบเน้นๆนะครับผมว่าแต่ละท่านจะเกิดอะไรขึ้นนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับผมผู้ที่เกิดในราศีธนูเนี่ยเกิดระหว่างวันที่สิบหกธันวาคมถึงสิบสี่มกราคมนะครับผมคราวนี้ดาวประจำตัวของชาวราศีธนูคือดาวพฤหัสบดีนะครับผมเป็นดาวที่ เกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จอย่างมากนะครับแล้วก็ในช่วง ต้นปีที่ผ่านมานะฮะหลังจากเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพฤหัสเนี่ยโคจรไปเป็นราชาโชคนะครับให้กับชาวราศีธนูอยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่งผลทำให้ ชาวราศีธนูเนี่ยเหมือนฮอตขึ้นมาในเรื่องของการงานนะครับแล้วก็ตำแหน่งของตัวธุรกิจนะครับมันมีสิ่งที่เราต้องการจะพัฒนาตัวเองมากขึ้นนะครับหรือว่าถูกพิจารณานะครับจากผู้ใหญ่จากเจ้านายนะครับให้ไปทำโปรเจกต์ที่ดีนะครับแล้วก็สามารถสร้างผลงานได้แต่ว่างานก็จะเยอะนะครับหรือว่าทำให้ต้องใช้พลังงานในตัวเองสูงขึ้นนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามถือว่าภาพรวมของชาวราศีธนูยังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับไปจนถึงปีถัดไปก็ยังดีอยู่นะครับเพราะว่าดาวพฤหัสนี้เป็นเกณฑ์ราชาโชคตั้งแต่เมษาที่ผ่านมาไปจนถึงเมษายนปีหกเจ็ดนะครับคราวนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะช่วงทองของราศีธนูนะครับที่คุณอยากทำอะไรต้องเริ่มทำได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวธุรกิจกิจการหรืองานใดๆก็ตามนะครับผมที่คุณรู้สึกว่าคุณคาดหวังนะครับและมีเป้าหมายที่อยากจะไปสู่จุดสำเร็จนะครับอยากเปิดธุรกิจในช่องทางใหม่ๆอยากมีรายได้เพิ่มนะครับชาวราศีธนูเริ่มได้เลยนะครับพอพิจารณาดวงในช่วงเดือนนี้นะครับผมเมื่อมีดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาในราศีสิงห์นะครับผมแล้วก็เป็นเกษตรให้กับดวงของชาวราศีธนูนะครับ ดาวอาทิตย์นี้จะย้ายในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูถ้าอยากเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหรือว่าคาดหวังในเรื่องของความก้าวหน้านะครับผมเพราะพยายาม ไปเริ่มในช่วงหลังวันที่ สิบเจ็ด นะครับถ้าหากว่าจะเปิดธุรกิจนะครับหรือว่าทำอะไรใหม่ๆเนี่ย สิบเจ็ด สิงหาคมเป็นต้นไปแล้วน่าจะเป็นจังหวะที่ดีของพวกคุณนะครับ ส่วนพิจารณาในเรื่องของดาวเกี่ยวกับโชคลาภนะครับชาวราศีธนูเนี่ยมีดาวศุกร์เป็นตำแหน่งราภะนะครับผมแล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยกำลังพักองศาอยู่นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาคือปลายเดือนที่แล้วนะครับหลายคนอาจจะรู้สึกว่าติดติดขัดขัดนะครับไม่ไม่ค่อยมีโชคลาภหรือรู้สึกว่าค้าขายการเงินมันไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่มันฝืดๆนะครับเงินไม่ค่อยเข้าเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนของดาวโชคลาภและดาวการเงินของชาวราศีธนูนะครับเลยทำให้ติดปัญหาตรงนี้อยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยดาวศุกร์นี้จะโคจรย้ายนะครับกลับเข้าไปในราศีกรกฎเดินถอยหลังนะครับในช่วงวันที่เจ็ด สิงหาคมนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากวันที่เจ็ดสิงหาคมเนี่ย ดาวศุกร์จะไปเป็นราชาโชคในเรือนกรกฎนะครับผมอยู่ในตำแหน่งมรณะชาวราศีธนูเนี่ยจะมีโอกาสฟุกๆหนึ่งอย่างคือ เงินที่คุณไม่ได้คาดคิดนะครับผมว่าคุณจะได้คุณจะได้เงินก้อนแบบนั้นนะครับอะไรที่คุณไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดหวังไว้นะครับในช่วงหลังจากวันที่เจ็ดสิงหาคมน่าจะมีอะไรฟุกๆเกิดขึ้นกับคุณนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องเตือนไว้หน่อยว่าชาวราศีธนูเนี่ยในช่วงนี้มันมีรายจ่ายเยอะนะครับผมเพราะดาวศุกร์โคจรเข้าไปตำแหน่งมรณะด้วยนะครับทำให้คุณเนี่ยเหมือนมีรายจ่ายที่แผนว่าต้องจ่ายเนี่ยจำนวนมากหรือหลายคนเนี่ยแผนไว้ล่วงหน้าแล้วว่าจะต้องเอาเงินก้อนนี้ไปใช้ทำอะไรนะครับผมคราวนี้ก็ต้องดูเรื่องของการวางแผนทางการเงินให้ดีนะครับผมว่า ในช่วงประมาณ ยี่สิบสามถึงสาม กันยายนนะครับดาวศุกร์ที่โคจรอยู่ในตำแหน่งของเรือนมรณะนี้นะครับเป็นผลตั้งแต่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง สาม กันยายนมาร์กไว้นะครับในช่วงระหว่างนี้พยายามวางแผนการเงินดีๆแต่คุณมีโอกาสฟลุกที่จะได้เงินก้อนเข้ามาเพื่อเอามากระตุ้นในการลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆนะครับเพราะว่า ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับผมเกณฑ์ของการเริ่มต้นใหม่เกณฑ์ของการหยิบจับอะไรก็ปังนะครับก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูด้วยนะครับแล้วก็ในจังหวะวันที่ สี่ ตุลาคมนะครับใครที่คาดหวังในเรื่องงานใหญ่ๆนะครับ สี่ ตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยชาวราศีธนูจะมีโอกาสนะครับได้ทำงานใหญ่นะครับเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่ในรอบปีของคุณเลยหรือว่าคุณสามารถที่จะแบบมีผลงานดีๆได้นะครับในช่วงนั้นนะครับเพราะว่าดาวการงานของคุณเนี่ยเป็นเกษตรให้กับดวงคุณนะครับก็ถือว่าเกณฑ์ชะตาของดวงอันนี้เป็นภาพรวมนะครับก็ เพื่อนๆก็น่าจะพอได้สรุปนะครับผมว่าเอาไปใช้ในชีวิตได้ยังไงนะครับเป็นการวางแผนล่วงหน้านะครับสวัสดีนะครับผมวันนี้หมอไวท์จะเปิดคำทำนายดวงให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในราศีกุมนะครับว่าในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยราศีกุมของพวกท่านจะเป็นยังไงนะฮะผ่านวิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับผมก็จะใช้ในเรือนลัคนานี้ทำนายนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยที่เกิดราศีกุมเนี่ยจะเจออะไรนะฮะในช่วงเดือนสิงหาคม ต้องบอกว่าราศีกุมเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนราหูนะครับผมคราวนี้ ราหูเมื่อมีดาวเสาร์โคจรเข้ามาทับในราศีกุมนะครับแล้วก็ราหูเนี่ยย้ายไปอยู่เป็นเทวีโชคในเรือนราศีเมษนะครับทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยมีความก้าวหน้าในชีวิตค่อนข้างหลากหลายนะครับผมเพราะว่ามีวาไรตี้และกันเรียกว่ามีหลายสิ่งให้ได้ทำนะครับได้ทดลองได้เริ่มใหม่นะครับมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นภาพรวมตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมานะครับแล้วแถมดาวพฤหัสเนี่ยที่เป็นดาวการเงินโคจรไปเป็นราชาโชคให้กับพวกคุณด้วยนะครับก็เลยทำให้เหมือนมีช่องทางใหม่ๆในการค้าขายนะครับแล้วก็หารายได้ แต่คราวนี้พอมาวิเคราะห์แบบละเอียด ในเดือนสิงหาคมนะครับซึ่ง ดาวที่ เป็นดาวความก้าวหน้านะฮะเรียกว่าเป็นดาวศุกร์นะครับทั้งเป็นตัวแทนของการเงินด้วยนะครับ ยังเดินถอยหลังอยู่นะครับเลยทำให้ภาพรวมในเดือนสิงหาคมเนี้ยอาจจะยังไม่ค่อย เด่นเท่าไหร่นะครับเหมือนสิ่งที่คาดหวังยังมีความรอคอยอยู่นะครับรู้สึกว่าจะได้ไหม ลุ้นๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ดาวศุกร์เนี่ยพักองศาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมาไปจนถึงวันที่สามกันยายนนะครับมันก็จะทำให้เหมือนเรายังรอคอยอยู่เหมือนกันแต่คราวนี้หลังจากวันที่สามกันยายนเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นนะครับในระดับหนึ่งนะครับแล้วหลังจากวันที่ยี่สิบสาม กันยายนเนี่ยจะดีแบบยาวๆเลยนะฮะให้กับชาวราศีกุม คนที่คาดหวังที่จะได้เงินก้อน ใหญ่จะไปอยู่ประมาณช่วงเดือนกันยายนนะครับก็เดี๋ยวลองลองดูว่าสิ่งที่ตัวเองคิดเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไรแต่ลักษณะดวงเนี้ยการงานอ่ะมันดีอยู่แล้วนะครับดีแบบก้าวกระโดดแล้วก็มีคนเข้ามาช่วยนะครับหรือว่าได้หยิบจับได้ทำอะไรใหม่ๆหลากหลายเลยนะครับใครที่อยากลงทุนใหม่นะครับราศีกุมถือว่าทำได้แล้วดีด้วยนะครับเป็นช่วงที่เป็นจังหวะปีทองคุณนะฮะก็คือปีนี้ แต่เดือนนี้อาจจะต้องคุมในเรื่องของรายจ่ายหน่อยนึงเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะนะครับก็ดูๆกันไปนะครับส่วน ลักษณะของดวงคุณเนี่ย ก็ยังมีเกณฑ์ที่มีอะไรฟุกๆอยู่นะฮะเพราะราศีเนี้ยบางทีแบบเหมือนเวลาคาดหวังอะไรแล้วไม่เป็นไปตามที่คิดแต่เวลาไม่คาดหวังกลับได้นะครับกลับฟุกขึ้นมาเพราะฉะนั้นอะไรที่มันฟุกๆมักเกิดกับราศีกุมมีนะครับเดี๋ยวรอดูนะฮะช่วงประมาณปลายปีเนี่ยคุณน่าจะดีแบบยิงยาวนะครับคราวนี้ก็ภาพรวมในเรื่องการเงินอาจจะ ดูกันยานะครับแล้วก็การงานดีต่อเนื่องงานอาจจะเยอะนะครับ